ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็คืออันดับแรกทำให้ตัวส่วนเท่ากัน จากนั้นเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว จึงนำตัวเศษมาลบกัน มาดูตัวอย่างกันนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ มาดูกัน เศษ4ส่วน10ลบเศษ3ส่วน20แน่นอนครับทำให้ตัวส่วนเท่ากันก็คือทำให้เป็น20ครับ4ส่วน10คูณเลยครับจะได้20ข้างล่างครับแน่นอนเอา2มาคูณลูกนะครับ3ส่วน20นะต่อไปก้อนนี้ครับ4 2เป็น8ข้างล่าง10คูณ2เป็น20ลบกันเนาะนะครับส่วนเท่ากันแล้วนะครับส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวเศษลบกัน8ลบ3ได้5ส่วน20 5ส่วน20ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ5 1เป็น5 5 4 20คำตอบสุดท้ายคือเศษ1ส่วน4นะครับไปดูข้อที่2ครับเป็นจำนวนคละนะครับลบด้วยเศษส่วนแน่นอนครับถ้าเจอจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินก่อนเอา2คูณ12คูณ2ได้24บวก5ได้29ส่วน12ลบ11ส่วน12ส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวเศษมาลบกันนะครับ29ลบ11ได้เท่าไหร่ครับได้18ส่วน12 18ส่วน12ตัดทอนได้ครับเอาแม่ไหนดีเอาแม่6ครับ6 3 18 6 2 12คำตอบสุดท้ายคือ3ส่วน2ยังเป็นเศษเกินอยู่ทำไงครับทำให้เป็นจำนวนคละ2 1เป็น2เศษ1นะครับคำตอบก็คือ1เศษ1ส่วน2ก็เป็นการยกตัวอย่างให้ดูถึงการลบเศษส่วนนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับ